เดี๋ยวจะจัดโต๊ะนั่งคุยกับเฮียอยู่จะให้เฮียอธิบายเรื่องปั๊มเบรก pot หนึ่งสอง pot เดี๋ยวจะให้เองหาลงมาอยู่ ปั๊ม pot หนึ่งปั๊มสอง pot ปั๊มสี่ pot
กระโดดทีนะ
ปั๊มธรรมดาว่าหลักการทำงานปั๊มเบรกทำงานยังไงอะไรเงี้ย
กระโดดอะไรโก้ยู
เหมือนให้ความรู้ลูกค้า ไปในตัว
เมคิวมีเมคิวมี
ครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ครับ
วันนี้เรา
วันนี้เป็น
มาทำการติดตั้ง บอร์ด
จาน DBA 405 สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อย อันนี้จาน DBA ลักษณะใบข้างในเขาจะเป็น
ชุดแรกครับ แท่นแต่นะครับผมเป็นโก้ผมขอเรียนข้างเนี่ย
ฮับ
ข้างหลังเรียนใหญ่มีฟ้าด้วย
อันนี้ได ไม่ใส่สี
ชุดนี้จับคู่กับการดีล้อนะครับเราก็จะมีข้างหลัง
จับด้วยปั๊ม Brembo New Cayenne ปั๊ม Brembo New Cayenne
ทางเฟซบุ๊กนะครับผม ชุดนี้เป็นนิวเรียนนะครับผม หน้า6 pot ใหญ่หลัง4 pot ใหญ่
ลูกสูบจะใหญ่หมด6ลูก
ทั้งหน้าและหลังนะครับ
สีอันนี้สีเขียว สีเดียวกับในรถไอ้คาเยนนะฮะ อันนี้ ปั๊มเบรกมือ
รอบรถ
ปั๊มเบรกมือจะเป็น ยี่ห้อเบลเฟ่เป็นของใหม่ จากญี่ปุ่น ขาจะเป็นอลูมิเนียม 7075
ก็เป็นการ
ขาจะเป็นอลูมิเนียม 7075 ขึ้นรูปด้วย CNC เบรกมือเบลเฟ่ฮะพระเบรกขาดไม่ได้คือเนคเตอร์ครับเนคเตอร์โปร เราคัดของให้เลยครับ น้ำมันเบรกก็อันนี้เป็นเฟอร์ราโดถ้าไม่เฟอร์ราโดก็เป็น ก็จะ เป็นเฟอร์ราโดฮะเที่ยวนี้เป็นเฟอร์ราโดถ้าไม่เฟอร์ราโดก็ แอดไอ <laughs> เป็นยี่ห้อของโอ้ดูเดี๋ยวผมไม่น่าแก่เลยนะ ขี้ลืมเห็นไหม สวัสดีครับเสียพงศักดิ์ สวัสดีครับ ก็จานจะเป็น DBA อันนี้จานหลัง อันนี้จานหน้า จานหลัง ฮับก็จะเป็นแบบ custom ไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำใคร New Cayenne นี่ปั๊มหลังเขาลูกสูบเขาจะใหญ่หมด4ลูกครับ จะไม่ใช่ใหญ่เล็ก ข้างหน้าก็จะใหญ่หมด6ลูก ราคาเขาจะ รับได้เลยครับ เป็นราคาที่รับได้เพราะว่าถ้าเราไปเล่นคาดิแลกมันจะ ลูกสูบจะใหญ่กลางเล็กเท่ากันกับตัวนี้ ใหญ่กลางเล็ก อันนี้เป็น Cayenne 18Z ฮะ Cayenne 18Z สวัสดีครับเสี่ยบรรพต สวัสดีครับ ครับใครเข้ามาแล้ว แตะแสดงตัวให้ผมหน่อยจะได้ผมได้สวัสดีถึงคนถึงที่อันนี้จานเป็นเดลิออสฮะ จานจากออสเตรเลียเหมือนกัน สวัสดีครับเสี่ย ทรงพลสวัสดีครับผม ขาดไม่ได้ครับผ้าเบรกก็เป็น Nexzter ครับ Nexzter เขาออกผ้าเบรกดีๆให้เราใช้เราก็ต้องใช้ ราคาสูงแต่ก็ ผมบอกได้เลยครับ คุ้ม ชีวิตเราแพงกว่าเขาเยอะเบรก เขาว่ากันไปแล้ว คันนี้อยู่ใน Ford Ranger Next Gen ส่วนชุดนี้ Raptor ครับ Raptor วันนี้สอง Ford สอง Ford สวัสดีครับเสี่ยธีรวัฒน์ สวัสดีทุกท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนามครับ ทุกท่านด้วย เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีสายถักเราจัดให้เป็นเฮลครับ สายของเฮลหัวเขาจะเป็นสแตนเลส น็อต เราก็ให้สแตนเลส ก็สแตนเลส เขาบอกเปาะ มันก็จริงอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าการรับน้ำหนักของเขาคือล็อกให้อยู่กับที่ ลักษณะล็อกให้อยู่กับที่น้ำหนักจริงๆรับที่นี่รับที่ขา อันนี้เป็นขาหลัง ของรถรุ่นนี้มันขาหลังจะใหญ่โตมโหฬาร เต็มจอเลย เบรกมือก็เป็นเบลเฟ่ของใหม่ฮะ แกะกล่องแกะกล่อง แกะกล่องเลยCX8 มอด เสียบรรพต CX8 น่าจะเคยทำไป มี CX5 จำได้แต่ CX8 เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจ CX8 มีออเดอร์ไว้ป่ะ ฮะ
EX8 ยังไม่มี
ครับลองเข้ามา ครับเสี่ยบรรพตลองเข้ามาชมงานผมของจริงๆให้เห็นกับตา ว่า เป็นยังไง วิธีการเจาะของเรา 18Z เจาะเรเดียนเมาส์เราไม่ได้เจาะริม ถ้าเจาะริมก็จะยาวอีกนิ้วหนึ่ง ขาก็จะยาวอีก1 นิ้ว แต่นี้ของเราขาเป็นอลูมิเนียมด้วยครับ น้ำหนักเบา แต่ความแข็งแรงไม่ต้องห่วงไม่ใช่เหล็กตัดแก๊ส สวัสดีครับ เสี่ยธีรวัฒน์เสี่ยพงศักดิ์ ชุดหลังรถตู้กี่บาท ถ้าเป็นพาโดก็ เริ่มต้นที่ 30,000 ฮะ รวมเบรกมือรวมบังฝุ่นรวมหมดทุกอย่างรวมบริการวันหน้า ตรวจเช็คทุกๆฟรีทุกๆ 20,000 ทัก 15,000 กิโล 15,000 กิโลมาเช็คฟรีไม่มีค่าแรงนะ จนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งคือจนกว่าจะขายรถหรืออะไรก็ได้หรือว่าจนกว่าจะถอดออกอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเสี่ยบรรพตฮะขอบคุณมากเคยเข้ามาดูอย่างลองอยากให้มาเห็นกับตาว่างานเรา ไม่ใช่คัดของที่ต้นทุนถูกๆเพื่อแข่งราคา ของเราจะเน้นที่ประสิทธิภาพในการใช้งาน เน้นประสิทธิภาพที่ใช้งานมากกว่า เพราะว่า ไอ้หาของถูกมันไม่ยากฮะ หาของดีเขาไม่ค่อยหากันสวัสดีครับเสี่ย สุภเชษนะสุภเชษ 18 Z จาน DBA 380 หน้าหลังใส่รีเจนเดอร์ ถ้าเป็นชุดนี้ 145,000 DBA เพิ่ม 40,000 ถ้า DBA 380 เพิ่ม 40,000
ไม่ต้องพวงมาลัยล็อกเอง
ครับ จาน DBA เขา ข้อดีเขาก็คือ ลักษณะใบเขา จะ ออกแบบมา เป็นเนี่ยฮะระบายความร้อน ระบายความร้อน สีพวกนี้จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ เขาจะมีบอกไว้ ลักษณะใบเขาจะอยู่ข้างในเนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้คีบระบายความร้อน โอเคเสียเติ้ล สวัสดี เนี่ยฮะ เป็นคีบระบายความร้อนซึ่งลมจะออกนี่จะวกวนอยู่ในนี้ก่อนที่จะออก ส่วนเรื่องสีจะเปลี่ยนสีอะไรเดี๋ยว อยู่ไหน เขามีไอ้นี่มาให้แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเขาจะเปลี่ยนสีเมื่ออุณหภูมิขนาด ระดับไหน ครับ ก็ สนใจ มีอะไรสอบถามได้ครับพอดีเขาจะเรียกไปกินข้าวสวัสดีครับเสี่ยสมชายขอบพระคุณมากๆครับ เสี่ยบรรพต โอ้ขอบพระคุณครับยินดีรับใช้เลยครับขอบพระคุณมากๆขอให้ผมรับใช้นะครับ งานเราจะเน้นที่ประสิทธิภาพมากกว่านี่นะความแตกต่างของฮัท ของเรายังไม่ใช่ว่าไปโฆษณาว่าคัสตอมแล้ว แต่10 ชุดก็เหมือนกันหมด10 ชุดไม่ใช่ฮะ ของเราแต่ละชุดนี่จะไม่ซ้ำกัน คันนี้จะไม่ซ้ำกับคันก่อนคันต่อไปก็จะไม่ซ้ำกับคันนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคันครับ เราจะ ไปเรื่อยเปื่อย เหมือนถึงออกแบบนะออกแบบไปเรื่อยเปื่อย เพื่อ ให้มี เพื่อให้เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะคันไปเลย มีอะไรถามได้นะครับมีอะไรถามได้ เขาสมาชิกเขากำลังจะกินข้าวกันแล้ว ข้างหน้าก็มีรถมาเช็ค1 คันโอเค ก็ถ้าหากว่าของเรา เสียเนตร ตัวหลังพาโดหลังพาโดก็ ชุดหนึ่งก็ 30,000นะฮะพร้อมผ้าเบรกเบนดิกถ้าเป็นผ้าเบรกดีผ้าเบรกดีที่สุดก็คือเน็กเตอร์โป 32,000ดูแลไม่จำกัดอายุ ดูแลไม่จำกัดอายุฮะ คือจะกี่ปีก็ได้จนกว่าจะเลิกใช้กันไปเลย ทุกๆ 15,000 กิโลเช็คฟรีไม่มีค่าแรงครับ เข้ามาดูได้เลยครับ เสียหนุ่ย วีโก้เบรกหลัง4 pot ดัมเบรกดึงไม่อยู่แก้ยังไง ผมไม่รู้ต้องเอาเข้ามาดูฮะ คือถ้าผมพูดไปเลยนี่กลายเป็นเหมือนโดเรมอนโผล่หัวไปดูอะไรอย่างเงี้ย ต้องเอาเข้ามาฮะแล้วผมจะดูให้ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงยิงไม่อยู่ แล้วก็ต้องแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เอามาครับเอามาดู ถ้าพูดบอกไปเลยว่าแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้มันเหมือนท่านผู้รู้ท่านผู้รู้เขารู้ไว้ทุกเรื่องนะแต่ทำไม่เป็นสักเรื่องอะไรอย่างนี้ผมมันไม่ค่อยรู้อะไรต้องขอเห็นได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยถึงจะรู้ฮะ ยังไงเอาเข้ามาดูนะครับเสี่ยหนุ่ย สวัสดีครับเสี่ย สุชาติ จาน TRW 320จานยี่ห้อนี้ผมไม่ได้เอามาขายผมมีจานเนกเตอร์ โอ้ยแหมจานเนกเตอร์ คู่ละ 7,500 ครับ เป็นของเนกเตอร์ by ก็ควบคุมการผลิตโดย โปรเจกต์มิลฮะ เป็นโปรเจกต์มิลเขาควบคุมการผลิต ดิสหลังพาโดถ้าเป็นจานเนกเตอร์ก็ ถ้าเป็นจานเนกเตอร์ก็35,000ครับพร้อมพระเบรกไอ้เนกเตอร์โปร ลองเข้ามาดูครับมาทดลองขับได้มีรถให้ลองขับด้วยนะ สวัสดีครับเสี่ยธงชัย อยากอัปเบรก อัปเกรด Fortuner ปี 15 มีงบไม่เยอะ ผมแนะนำให้อย่างนี้เลยฮะถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำมาขับรถผมแล้วคุยกัน ให้รู้จริงว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราจะแก้อะไร จะแก้ยังไงงบไม่เยอะ งบนิดเดียวฮะแต่ต้องแก้ให้ถูกจุด ถ้าแก้ไม่ถูกจุดแต่ผมบอกไว้เลยปลายบาน ที่เขาเรียกว่าบานปลายปลายบานอะไรนั่นแหละ แต่อันนี้ไม่บานปลายครับถ้าหากว่าเราแก้ให้ตรงจุด สมุฏฐานของเหตุทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ต้องแก้ให้ถูกจุดฮะ ครับ ขอให้ทุกคนกินข้าวให้อร่อยฮะขอให้ทุกคนมีความสุข ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเนอะอะไรอย่างเงี้ย ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่รับชมมีใครสงสัยอะไรไหมครับพอดี ท้องเขาบอกว่าหิวแล้ว <laughs> เสี่ยธงชัยมาลองขับรถผมดูนะของผมมี Fortuner ปี 15ให้ดูให้ลองขับครับ ทำแบบ สบายสบายกระเป๋า ลูกหลานนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ย ไม่แพงฮะถูกกว่า i14 เยอะถูกกว่าเยอะผมบอกให้เลย i14 ยังแพงกว่าเยอะ ครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมขอบพระคุณครับ ก็ เอาไว้ดูเอาไว้ว่ากันต่อคลิปหน้าถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับ